ถ้ามีโรคประจำตัว SLE แล้วตรวจเจอการตั้งครรภ์เราควรไปฝากครรภ์เมื่อไหร่คะคำตอบคือฝากทันทีค่ะ เพราะว่าต้องประเมินนะคะว่าเป็นครรภ์เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะคะ โดยจะมีหลักประเมินอยู่นะคะครรภ์เสี่ยงในคนไข้ SLE ก็คือโรคยังกำเริบอยู่นะคะ ยังไม่สงบภายใน 6 เดือนนะคะ ก็คือยังอยู่ใน 6 เดือนยังต้องปรับยาอยู่ ยังต้องมีการเพิ่มการลดยังไม่ stable นะคะ หรือว่ามีโรคลงไตนะคะ เราเรียกว่า lupus nephritis นะคะ หรือว่ามีภาวะ antiphospholipid syndrome ร่วมด้วยนะคะ และอื่นๆ พวกนี้เป็นกลุ่มโรคที่ทำให้พยากรณ์โรคแย่นะคะ ในบางรายไม่สามารถท้องได้นะคะ ต้องไปประเมินก่อนค่ะ ถ้าประเมินแล้วพบว่าเสี่ยงที่ท้องแล้วจะเสียชีวิต หมอแนะนำยุติการตั้งครรภ์นะคะ แต่ถ้าเราประเมินแล้วไม่มีความเสี่ยงก็สบายใจได้ท้องต่อได้โดยอยู่ภายใต้การดูแลของหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ร่วมกับคุณหมออายุรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำฝากท้องในโรงพยาบาลขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ เช่นโรงเรียนแพทย์ต่างๆเป็นต้นนะคะ เพราะหมอเพิ่งจะเสียคนไข้คนหนึ่งไปเร็วๆนี้ ด้วยโรคนี้และตั้งครรภ์แต่คนไข้ไม่ยอมยุติการตั้งครรภ์นะคะทำให้ เส้นเลือดที่ปอดแตก แล้วก็เสียชีวิตลงนะคะ เนาะเพราะนั้นรีบฝากครรภ์รีบประเมินก่อนนะคะ